รายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับ เมื่อวานนี้นะครับ เวลาเย็นๆนะครับ ก็ไม่เย็นเท่าไหร่หรอกครับ ทางทัณฑสถานหญิงกลาง ก็ปล่อยตัวใบเตยอาสยาม ออกมาจากคุกครับ คือศาลให้ประกันตัว เรียบร้อยก็ใส่กำไล อี เอ็ม แล้วก็ไปรายงานตัวทุก สามสิบ วันนะครับ ผมในวงเงิน ห้า ล้านบาท มันเหมือนกับตายและเกิดใหม่นะครับสำหรับใบเตยอาสยาม ซึ่งก่อนที่จะติดคุกนั้นชีวิตเธอก็หรูหรามาก เธอก็หลง หลงกับแสงสีเสียง หลงกับชีวิตไฮโซ ทั้งๆที่เธอก็ไม่ได้เป็นไฮโซเท่าไหร่หรอก ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดา เนี่ย แล้วเป็นนักร้องลูกทุ่ง แล้วอยู่ๆก็โอ้โหมีเงินเยอะไปติดกระเป๋าแบรนด์เนม โอ้โห ไปซื้อนู่นซื้อนี่มาโชว์ทั้งสื่อทำให้คนหมั่นไส้แม่งเล่นๆอย่างนี้แหละ จริงๆ แล้วพอเวลาติดคุกคนแม่งก็สมน้ำหน้าไง ถ้าเกิดทำตัวแบบดีๆ แบบพิงกี้เขาคนเขาก็ไม่สมน้ำหน้า คนเขาก็จะสงสารเขาก็จะเห็นใจ ทั้งๆที่พิงกี้ก็ไม่ได้จนกว่าเธอเท่าไหร่หรอกนะใบเตย แล้วเขามีความสามารถ เขาเป็นดาราเป็นนางแบบ เขาอยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็กๆ เธอก็เพิ่งจะมาจับพลัดจับผลูแล้วมาได้ดีเจเป็นผัว แล้วไอ้ดีเจคนนี้ก็ไม่เข้าใจว่ามันรักเมียมันภาษาอะไรวะ คืองานนี้นะไอ้ Forex สาม ดี นี่นะ หรือจะแชร์ลูกโซ่ หรือจะพนันออนไลน์ทั้งหลายแหละล่ะ เราต้องกันเมียเราออกไป เหมือนเบนเลสซิ่งเห็นไหม เขารู้ว่าเขาฟอกเงิน ใช่ไหมมีเงินโอนเข้าเงินออก เขาก็กันเมียเขาออกไป เขาไม่เอามายุ่งด้วย เข้าใจไหมเวลาโจรจับติดคุกก็ต้องติดแม่งคนเดียว ใช่ป่ะทำไมเอาเมียมาติดด้วยทำไมวะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ก็เป็นเป็นเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่ แต่คดีมันยังไม่ทันสิ้นสุดนะ แต่ศาลให้ประกันตัวก็โอเคแล้ว ก็ได้ออกมาทำใจและชิดใช้ชีวิตแบบใหม่ ก็คงจะเปลี่ยนเป็นคนละคนละครับ หน้ามือก็คงจะกลายเป็นหลังตีนไม่ใช่สิ หลังตีนก็คงจะกลายเป็นหน้ามือแหละ ครั้งนี้มันจะบอกให้ว่าชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้าที่เห็นอยู่ ไม่ใช่เฉพาะใบเตยอาสยามนะ ทุกคนน่ะที่แม่งอยู่ในโลกโซเชียลที่มันเป็นดารา เป็นรัฐมนตรี เป็นนักการเมือง เป็นเจ้าสัวหาเหวอะไรทั้งหลายแหละครับ วันหนึ่งถ้าเกิดอุบัติเหตุในชีวิต ก็อาจจะพลาดได้เป็นไง เจ้าสัวเปรมชัยเป็นไง ต้องไปติดคุกตอนแก่ มีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้าน อยู่ๆก็ไปยิงเสือดำเล่นแม่งซะอย่างนั้นแหละ ต้องไปติดคุก แต่ดีแล้วก็ชีวิตเขาชอบลำบากอะชอบไปนอนกลางดินกินกลางทรายกลางป่าก็ไปนอนกลางดินกินในคุกบ้างก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าหนังชีวิตมันยังไม่จบตอนนี้เราเห็นสู้ซ่า เห็นแบบ หรือหลาวันหนึ่งนะก็เป็นหมาตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าใจไม่บริสุทธิ์ใจไม่สะอาดพอ ผมจะบอกให้ นะ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจที่เอามาเล่าก็ไม่ได้มาเล่าเฉพาะเรื่องใบเตยอาสยามคนเดียวเพราะประวัติต่างๆผมก็เล่ามาให้ฟังหมดแล้วในหลายต่อหลายคลิป การเปิดแอร์ให้กระเป๋าอย่างเงี้ยแม่ง over action over จริงๆเห็นแล้วแม่ง ก็อยากจะด่าแม่งจริง มันคือคนเราอะนะบางทีมันหลงระเริงกับเรื่องราวแบบนี้แล้วแม่งเป็นของจอมปลอมนะพอเข้าไปในติดคุกไปไงอย่าว่าแต่กระเป๋าแบรนด์เนมเลยกระเป๋าส้นตีนอะไรก็ไม่มี ใช่ปะ หมอนแม่งก็ไม่มีหมอนแม่งโอ้ชีวิตแม่งอับเฉาแอร์แม่งก็ไม่มี ใช่ปะต้องเปิดพัดลมกันโทรทัศน์ก็ไม่มีดูอะไรโอ้โห มันคนละเรื่องเลย นะมันสวรรค์กับนรกเลยจริงๆออกมาครั้งนี้ ก็ทำความดีให้เยอะๆเถอะแล้วก็ก็ถือว่าโชคดีนะที่ศาลท่านยังเมตตาปราณีคือการที่ให้ประกันตัว นอกจากผลที่เออเคยได้ออกมาจากคุกแล้วนะก็เหมือนกับ พิงกี้ได้ออกมาจากคุกแล้ว มันก็คือเปอร์เซ็นต์น่ะคือมันเปอร์เซ็นต์เราก็หวังหวังลมๆแรงๆได้ว่ามันอาจจะหลุดไงมันอาจจะยกคำร้องไงเข้าใจป่ะเพราะว่าศาลก็พิจารณาแล้วเฮ้ย มันสมควรให้ประกันตัวแต่ท่านท่านท่านดูสำนวนดูอะไรแล้วเอ้ยแม่งติดคุกแน่แม่งโกงแน่แม่งไปยุ่งเกี่ยวแน่เขาก็ไม่ให้ประกันตัวหรอก ใช่ป่ะการประกันตัวออกมาแม้จะใส่กำไล จี เอ็ม แม้จะต้องไปรายงานทุกสามสิบวันถ้ามันจะหนีมันหนีง่ายมันไปออกเส้นทางธรรมชาติเยอะแยะมากมายไปกันโคตรง่ายเลยไม่ยากเลยไปแบบสบายๆมีหลายช่องทางจริงๆแค่ข้ามเรือหางยาวไปมันก็ไปได้ละครับผมถ้ามีพวกถ้ามีเงินอะไรสักหน่อยหนึ่งนะแต่ดีเจแมนก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวมาก็ยังติดอยู่ในคุกอยู่ ก็ดีแล้วล่ะ ก็ปล่อยทีละคนก็แล้วกัน นะก็คงจะดูบทบาทของใบเตยอาสยามว่าต่อไปนี้คงจะดีขึ้นแต่จะดีขึ้นนานหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าสันดานขี้โม้สันดานขี้โอดมันก็ติดนะมันเป็นสันดานเนี่ยมันเป็นกมลสันดานเนี่ยมันไม่ใช่นิสัยอ่ะนิสัยมันจะพอแก้ได้แต่ถ้าเป็นกมลสันดานออกมาอาจจะไป ไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาเพิ่มหรือเปล่า หรืออาจจะมาโชว์ ความร่ำรวยอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้เขาก็ออกมาแล้ว ก็คอยดูว่าเธอจะออกมา แล้วมีพฤติกรรมยังไงตอนนี้พิกกี้ก็โอ้โหแบบ ไปขายของไปทำกับข้าวขายทำอาหารขายใช้ชีวิตแบบ แบบมีความสุขนะมันเหมือนสวรรค์จริงๆนะผมจะบอกทุกคนให้นะ ไอ้พวกเราเนี่ยมาบ่นอดอยากไม่มีจะกินไม่มีเป็นหนี้สินลุงลางบ้านจะโดนยึดรถจะโดนยึด อะไรมีก็ให้แม่งยึดไปหมดเถอะครับ บ้านโดนยึดก็ไปเช่าห้องอยู่เดือนละพันสองพันห้องน้ำรวมก็อยู่ได้รถจะโดนยึดก็ให้แม่งยึดไปนั่งรถเมล์ขี่มอเตอร์ไซค์หรือเดินเอาก็ได้ ขอให้มันยังมีชีวิตอยู่ ขอให้มีลมหายใจอยู่ เข้าใจป่ะ หาของกินไปวันวันหนึ่งกินมาม่าก็อิ่มแล้ว นะข้าวเปล่าถุงสิบบาทไข่ต้มใบหนึ่งก็อิ่มแล้วซื้อ มีหม้อหุงข้าวก็ซื้อข้าวมาหุงแล้วก็เอาไข่ใส่ไปในหม้อหุงข้าว ปุ๊บ ก็กินได้แล้วมีน้ำปลาขวดหนึ่ง มันก็ประทังชีวิตไปได้นะครับมัน มันไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายอะไรหรอกแต่ถ้าเราไปอยู่ในคุกอะครับ มันอึดอัดมันทรมาน โทรศัพท์เล่นไม่ได้เราอยู่ข้างนอกนี่ เรายังเหงาเหงายังเล่นโทรศัพท์คุยกับคนนู้นคนนี้เล่นไม่ได้โทรหาใครไม่ได้เช้ามาตีสี่ตีห้าก็ต้องตื่นอาบน้ำก็ต้องแย่งกันอาบ อ๋อ ร้อนก็ร้อนยิ่งหน้าร้อนแล้วก็ต้องไปเข้าทำงานแต่ละหน่วยแต่ละไปทำงานแบบใช้แรงงาน <laughs> จริงไปเรียบปากถักร้อยไปนู่นไปนี่อยู่ก็ต้องมารวมตัวกันต้องมาโอ อะไรแล้วเยอะแยะมากมายก็ต้องเข้าไป ในเรือนนอนตั้งแต่หัวค่ำนอนแม่งก็นอนไม่หลับ อ่ะนอนก็ต้องเบียดเบียดกัน อ่ะพอออกมาปุ๊บ พอปุ๊บก็ตื่นเช้าก็จะตื่นแล้วชีวิตแม่งวนเวียนวนเวียนอย่างเงี้ยวันหนึ่งน่ะแม่งโคตรนานแหละ ยี่สิบสี่ชั่วโมงในคุกอะกับยี่สิบสี่ชั่วโมงนอกคุกอะแม่งไม่เหมือนกัน จริงๆครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่นอกคุกนี่ดีแล้วอย่าไปเก่งอย่าไปซ่าเลยบางทีก็ไม่เข้าเรื่องปาดรถกันไปปาดรถกันไปยิงกันตายมั่ง ไปผัวไป มีกิ๊กมีชู้มีอะไรแย่งผู้หญิงกันมั่งฆ่ากันตายมั่งแล้วก็ไปติดคุกมันมีประโยชน์อะไรวะ ไปทำไปเก่งกันไอ้วัยรุ่นไปยิงกันไปยิงกันมาแล้วมึงก็ไปติดคุกมันสนุกอะไรกันตรงไหนวะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แล้วก็ไอ้เรื่องกอบโกยเนี่ยพวกราชการพวกรัฐมนตรีพวกเจ้าสัวทั้งหลายก็น้อยๆหน่อยโกงน้อยๆหน่อยคอร์รัปชันน้อยๆหน่อยยัดเงินน้อยๆหน่อยพูดถึงเจ้าสัวนะมึงไม่ต้องรวยมากหรอกผมจะบอกให้จะมีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแดกข้าวจานหนึ่งก็อิ่มเหมือนกัน นะแล้วก็ไม่รู้จะแดกอะไรแล้วแดกจามละหมื่นมันก็แค่อิ่ม ใช่ป่ะแดกก๋วยเตี๋ยวมันก็แค่อิ่มเวลาเราไปเมืองนอกสังเกตมา ไปต่างประเทศอ่ะไปสักห้าวันเจ็ดวันอ่ะพอกลับมาโอ้โหเราอยากจะกินอะไรมากที่สุดข้าวแกงครับ ข้าวแกงร้อนๆแล้วก็มีไข่ดาวสักใบหนึ่งโอ้โหสุดยอดนะเนี่ยชีวิตมันไม่มีอะไรมากมายหรอกมันเป็นชีวิตง่ายๆกินขี้ปี้นอนเท่านั้นแหละอย่าไปอะไรกันมากมายเชื่อผมเถอะนะ ทำชีวิตให้มันมีความสุขทำจิตใจให้แม่งสะอาดทำจิตใจให้แม่งใสเท่านั้นน่ะ พอแล้วครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับใบเตยอาสยามนะ ถ้าเธอไม่ผิดจริง แต่ถ้าเธอผิดจริงก็เธอก็สมควรติดคุกนะครับเพราะคนเขาเดือดร้อนกับ Forex สาม Day เยอะแยะมากมาย นะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีเรื่องเล่าสู่ กันฟังเป็นอุทาหรณ์สอนใจดูหนังดูละครดูข่าวแล้วก็ ย้อนมาดูตัวเราเองทำให้เราจะไม่ประพฤติผิดทำมันไม่พลาดต้องไปติดคุกติดตาราง นะครับผม ยังไงก็ตามนะครับต้องมีความศรัทธา ในตัวเองเราจะจิตตกขนาดไหนถ้าเรามีความศรัทธาในตัวเอง เราก็จะผ่านไปได้มาอ่านหนังสือของผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือที่ผมตั้งใจเขียนมากๆคือว่าชีวิตนี้นอนตายตาหลับนะครับได้ทำพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มนี้ออกมาขายแต่อย่าเพิ่งตายนะครับรอให้ครบปีหน้าก่อนเพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมจะฉลองครบรอบ หนึ่งหมื่น เล่มนะ อ้าวจะขายหมื่นเล่มเลยทีเดียวครับมันจะเป็นหนังสือครั้งขายดีผมจะพิมพ์ ครั้งที่สิบครับ ครั้งละพันเล่มครั้งที่สิบก็คือ หนึ่งหมื่น เล่มครับช่วยซื้อหน่อยครับราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทเงินเอาไปเข้ากองทุนอิสรพลครับดูแลผู้ยากไร้กับหมาจรจัดครับ กลายกลายเป็นไม่เคยเป็นผู้ให้จะไม่รู้เลยถ้าไม่มีเคยมีความอิ่มเอิบในหัวใจจะไม่รู้เลยว่ามันมีความสุขขนาดไหน ถ้าเกิดเราไปทำอะไรที่ดีๆแม้จะเล็กน้อย ก็ตามไม่ต้องเยอะแยะเอา ไปซื้อข้าว ข้าวแกงเนี่ย ให้คนไร้บ้านถุงหนึ่งและให้ตังเขายี่สิบบาท แล้วก็สายตาที่เขามองมาทางเรา มันเป็นสายตาที่ขอบคุณ นะ แล้วพอเราขับรถกลับบ้านมันเกิดความอิ่มเอิบใจหมดไปแค่ข้าวแกงสามสิบแล้วก็เงินอีกยี่สิบหมดไปห้าสิบบาทมันทำให้เราเกิดความอิ่มเอิบใจเรามีความสุขได้ เพราะฉะนั้นนะครับซื้อหนังสือผมนะและผมจะเป็นสะพานบุญผมจะช่วยทำนู่นทำนี่ให้ทุกท่านนะครับผม ติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจออย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปหน่อยมีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับของกินก็อร่อยสุดๆเลยโดยเฉพาะกล้วยตาก บางกระทุ่มนะครับน้ำหอมสายมูมูเตลูชื่อว่ามนตากระถางแคนตัสสวยจริงๆนะครับกระถางนี้เป็นกระถางซึ่งประดิษฐ์ประดอยสวยมากใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเองพบกับผมที่งานลอยกระทงสวนชมน่านพิษณุโลกครับผมออกบูธกริชโพสต์ชาแนลตรงข้ามเวทีใหญ่ พิษณุโลก ครับผมวันนี้ขอบคุณขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอให้ท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ